สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับปั๊ม Lanna Sword นะครับ ก็ วันนี้มาโชว์ดาบ เล่มรักอีกเล่มหนึ่งนะ อีกสองเล่มแล้วกันนะ ซึ่งเป็นดาบญี่ปุ่นนะ คือ อ่ะก่อนอื่นก็แนะนำกันก่อน ผมชื่อปั๊มนะครับ ก็เป็นเจ้าของเพจ Lanna Sword แล้วก็กับช่อง YouTube Lanna Sword นะครับ ก็ เป็น ขายดาบด้วยแล้วก็ซ่อมดาบด้วยบูรณะดาบด้วยหรือสร้างดาบใหม่ด้วย ซึ่งตรงจะทำให้ตรงขนบแบบ โบราณนะครับ ก็ มีทั้งงานแบบงานหล่องานดุลงานอะไรอย่างนี้มีหมดทุกอย่างเลยใครสนใจก็ลองทักเข้ามาด้วย ส่วนงานที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยมันจะเป็นงาน เป็น เป็นเป็นของสะสมของผมแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่เสียบไมค์ก่อน ไม่มีที่วางไมค์ ต้องใช้ ดาบซามูไรมาเป็นขาไมค์นะครับ ก็ สองเล่มเนี่ย จะเป็นดาบญี่ปุ่น ซึ่ง มันมีเรื่องราวมันมีตำนานนะครับตำนานการได้มาเนาะว่าได้มายังไงอ่า คือมันพิเศษตรง ตรงไอ้ตำนานมันนี่แหละเพราะว่า ก็อ่ะมาดูกันเลยนะมันพูดพูดมากไม่ดีเดี๋ยว กลัวไม่ค่อยได้ยินผมก็เลยจะมาถือดูเนี่ยไม่รู้จะได้ยินชัดหรือเปล่า ก็ถ้าถ้ามันไม่ชัดก็ เร่งเร่งเสียงเอาหน่อยแล้วกันนะเพราะมันต้องใช้มือในการจับดาบจับอะไร เอาเรามาดูเล่มแรกกัน เล่มแรกนี่นะครับ ดูภายนอกกัน เดี๋ยวสักครู่นะแป๊บหนึ่ง ผมขอไปเปิดหน้าต่างซึ่งเอามาแล้วครับอ่ะมาต่อกันเลยนะ เล่มนี้นะครับเป็น ดาบไซส์คาตานะนะครับ คาตานะ ก็มาดูภายนอกกัน ส่วนท้ายซึ่งอันนี้เรียกว่าคาชิระนะครับก็จะมีการเปียกทองไว้นะครับ fitting ตรงคอก็ ก็เช่นกันนะครับ กระบังกระบังก็ซึบะซึบะก็จะมีการเปียกทองไว้นะครับ บางคนเขาเรียกข้ามทองแต่ว่ามันมันเป็นงานเปียกทองนะครับเป็นลายกวางแล้วก็เป็น ต้นไม้นะครับสวย ใบดาบเล่มนี้ยาว ยี่สิบเก้า นิ้วนะครับส่วนคมนะ อ่า ก็ ฝักก็หุ้ม หุ้มด้วยไอ้ เงินตรงนี้นะครับค่อนข้างแข็งน่าจะเป็นเงินที่ผสมมา แข็งกว่าเงินทั่วไปแต่มันเป็นเงิน นะดูภายนอกก็ประมาณนี้สวย ยาวมาก นี่นะ อ่าเป็นดาบที่สวยมากเรียบๆนะมาดูใบกัน เวลาคุณดึงดาบญี่ปุ่นเนี่ยคุณต้องหงายหงายคมมันขึ้นนะ นี่นะ หงายคมมันขึ้นนะนี่แล้วค่อยๆดึงออกนะ จะใช้นิ้วดันก็ได้นิ้วดันตรงซือบะมันนิ้วโป้งดันนะเพื่อให้ออกง่ายบ้องบางเล่มมันจะแน่นนะ อ่านี่นะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณคว่ำลงเนี้ย คมดาบจะไปเสียดสีกับ ผนังของฝักนะมันทำให้ คือ งานญี่ปุ่นเนี่ยเขามองว่าคมดาบมีความสำคัญมากก็คือว่าเป็น เป็นส่วนสำคัญที่สุดของใบนะประมาณนี้นะครับ นะไม่ใช่ใบไม่สำคัญนะ ถ้าเรียงลำดับความสำคัญในใบดาบใบหนึ่งส่วนคมจะสำคัญที่สุดเพราะมันเป็นตัวที่มันใช้ ใช้ในการตัดเฉือนนะครับ เวลาดึงออกเนี่ย ก็จะดึงแบบนี้อ่า นี่นะ อ่า อันนี้นะ นี่ นี่ใบดาบนะ มันค่อนข้างจะเป็นฝ้าสนิมหน่อยผมยังไม่ได้ส่งขัดเพราะว่า ตอนได้มาเนี่ย ตอนได้มามัน มันก็เป็นลักษณะนี้อยู่แล้วนะครับมันเป็นดาบที่เจอในไทยนะมาจากตู้สินค้าญี่ปุ่นเดี๋ยวจะมาบอกว่า มันมาได้ยังไงทำไมถึงมาในตู้สินค้านะครับอ่า อ่าลักษณะนี้ยังเห็นฮาร์มอนอยู่เลย ยังเห็นฮาร์มอนนี่เลย อ่า แต่ใบมีฝ้าสนิมนิดๆหน่อยๆนะครับอืม อ่ะ อีกอย่างหนึ่งเวลาจับญี่ปุ่นดาบญี่ปุ่นเนี่ย ดาบเล่มนี้มันยังไม่ได้ขัด ผมก็มือเปล่าจับได้แต่ถ้าเล่มที่เขาขัดแล้วเขาจะไม่ยอมให้คุณเอาใบเอามือมาจับเลย หลายคนนะต้องบอกก่อนว่าหลายคนเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าต่อหน้าเนาะผมจะถือโอกาสบอกในคลิปนี้เลยแล้วกันว่า เวลาคุณจับดาบใครเนี่ย คุณอย่าจับใบดาบเขาคุณจับด้ามก็พอบางคนชอบเอานิ้วมาถูแบบเนี้ย คมไหมจะรู้ไปทำไมว่ามันคมไหมนะดาบมันมีทั้งแบบว่าเออ เก่าแล้วคมเก่าแล้วไม่คมมันมันไม่ใช่เหตุผลที่คุณต้องรู้ว่าคมไหมแต่เวลาคุณไปจับเนี่ย เหงื่อที่มือคุณเนี่ย มันไปติดบนใบดาบเขาแล้วมันก่อให้เกิดสนิมนะครับอันนี้บอกเลยว่า บางทีคนคนเขา เขาก็ไม่อยากว่าคุณตรงนั้นเนาะคนที่ทำแบบนี้เนาะ มันจะทำให้คุณเสียหน้าด้วยแล้วมันจะทำให้เฟลบางทีเขาเกรงใจเขาก็ไว้หน้าแต่ผมขอบอกตรงนี้เลยนะว่า ไม่มีนักสะสมคนไหนที่อยากให้คนอื่นเอามือมาจับใบดาบ นะครับ ไม่ควรทำต้องบอกตรงนี้เลยอ่ะต่อกันนะอ่ะ ลักษณะใบก็ประมาณนี้ใบสวยมากยาวเฟื้อยเลยนะครับ อันนี้จะเป็นดาบยุคไออะไรนะ ยุคเอโดะนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกเล่มกัน อีกเล่มเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับฟูชิคาจิระเหมือนมากคล้ายกันเลย มีแต่ซึบะที่มีลักษณะคล้ายกันแต่ว่าลวดลายอาจจะต่างกันไปนิดหน่อยนะ ส่วนอันนี้จะเป็นไอโคซุกะ โคซุกะก็เป็นมีดอเนกประสงค์นี่นะ มีดนี้ก็เป็นของโบราณเหมือนกันนะครับ อ่าก็เป็นสนิมบ้างเล็กน้อย มีดโคซุกะนี่คือว่าเหมือนกับว่า ใช้อเนกประสงค์อะ หั่นนั่นหั่นนี่ปอกผลไม้แล่ปลาน่าจะประมาณนั้นก็คือว่าเวลาซามูไรออกรบเนาะ ดาบดาบซามูไรเขาก็เอาไว้ใช้รบอย่างเดียวนะเขาไม่เอามาตัด นั่นตัดนี่กินหรือเอาข้าเอาแล่เนื้อแล่อะไรกินนะ อ่าปลายฝักก็จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือว่าเป็นงานดุลดุลเงินเหมือนกันหุ้มไว้นะครับ อ่า นี่เนาะ เหมือนกันเลยสองเล่มนี้ ต่างกันที่ความยาว ซึ่งขนาดนี้เป็นขนาดวากิซาชินะ ก็ซามูไรเขาจะพกดาบสองเล่มนะครับ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นดาบใบวากิซาชิสภาพใบเหมือนกันเลยนะ เหมือนกันเลยก็คือเป็นฝ้าสนิมเหมือนกันนะครับนี่นะ อ่า โอเคเล่มใบนี้ยาวยี่สิบเอ็ดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับวากิซาชินะ จุดเด่นของเล่มนี้ก็คือว่าอันนี้ค่อนข้างหรูหรูในระดับหนึ่งก็คือว่า ไอ้ฮาบากิเนี่ยมันมีสองชั้นอันนั้นก็มีสองชั้นแต่เล่มนี้ฮาบากิชิ้นล่างเนี่ยจะหุ้มทองไว้ทองค่อนข้างหนาอยู่นะเป็นแผ่นตีแผ่นบางๆก็ไม่ได้บางมากเหมือนทองคำเปลวแต่บางนะก็ถ้าถอดดูก็จะเป็นชั้นทองแกะออกได้อยู่นี่นะ นี่จะเป็นทองคำแท้นะครับ ก็ ก็บ่งบอกได้ว่ามันเป็นดาบยุคเอโดะเพราะว่า ก็ดูจากเล่มนี้นี่แหละนะเดี๋ยวผมถอดให้ดู ก็สลักออกแล้ว มันก็จะมีลายเซ็นนี่ไงลายเซ็นติดที่กันนะ อ่าลายเซ็น ก็ นี่ผมชุบน้ำมันแล้วนะผมชุบน้ำมันแล้วผมเลยถือได้นะ นี่ นี่นะ ก็ตามลายเซ็นเนี่ย อายุประมาณสี่ร้อยเกือบสี่ร้อยปีนะครับเกือบสี่ร้อยปีก็ไล่ไทม์ไลน์ดูผมจำชื่อช่างไม่ได้แล้วผม เก็บข้อมูลไปไว้ไหนไม่รู้แต่แต่มันเป็นไล่ตามทำเนียบช่างแล้วอ่ะ ก็มันเป็นช่างยุคเอโดะยุคต้นเอโดะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งไม่มีลายเซ็นนะ ไม่มีลายเซ็นบนกันแต่ก็เราก็สืบย้อนไปจากเล่มนี้เพราะมันมันเป็นเล่มเดียวมันเป็นชุดเดียวกันนะครับ มันคง ก็สันนิษฐานนะเป็นข้อสันนิษฐานนะ นี่ การล็อกดาบญี่ปุ่นเนี่ยเพียงหมุดเล่มเดียว ถอดหมุดที่ออกแยกชิ้นได้หมดเลย ใส่หมุดนี้ไปแล้วออกรบได้เลยแข็งแรงทนทานนะครับ อ่ะนี่เรียบร้อย อ่ะ ก็จะบอกว่ายุคยุคต้นเอโดะเนี่ยมันเป็นยุคที่ ไม่ค่อยมีสงครามแล้ว พอไม่ค่อยมีสงครามเนี่ย ดาบซามูไรเนี่ย ดาบคาตานะกับวากิซาชิเนี่ย มันจะเปลี่ยนรูปแบบจาก อาวุธสังหาร กลายเป็นเครื่องประดับ ประดับบารมีพวกซามูไรนะ ก็ในเมื่อไม่ต้องไปฆ่าใครแล้ว ก็ว่างก็ต้องโชว์เหมือนกับว่าซามูไรเมื่อก่อนนี่ก็ถือเป็นชนชั้นสูงใน ในชนชั้นสูงอยู่ในสังคมนะ ไม่ใช่โรนินนะโรนินนี้เจ้านายตาย นะเป็นซามูไรไร้นายส่วนซามูไรจริงๆเนี่ยที่ที่เขายังพกดาบพกอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นดาบสมัยก่อนมันก็เกิดเป็นมันกลายเป็นเรื่องแบบว่าเป็น เครื่องประดับนะ ก็พกเท่พกอะไรอวดกันไปกันมาเนี่ยมันก็เลยมีการประดับเงินประดับทองอะไรเข้าไปใน ในฮาบากิหรืออะไรนะนี่อันนี้เขาดาบยุคยุคเอโดะนะครับ เป็นยุคที่ดาบถูก แต่ อาจจะอาจจะมีการฟันอะไรมานี้เราไม่รู้แต่ใบดาบมันไม่มีรอยหรือเขาอาจจะรับมาแล้วก็ได้นะครับ ก็นี่แหละ อ่ะ เรามาพูดถึงตำนานการได้มาว่า ดาบคู่นี้ มันมีตำนานการได้มาครั้งแรกเนี่ย ไอ้เล่มบนน่ะเล่มกาไอ้เล่มคาตานะเนี่ย ตอนผมได้มานะ เอามาใกล้ๆใบหน่อยนะบางคนก็อยากจะเห็นใบดาบชัดๆนี่อาจจะไม่อยากเห็นหน้าผมสักเท่าไหร่นะ อ่า ก็ ผมได้เล่มแรกมาก่อน มันมีคนหนึ่งอ่ะเขาจะขายของจาก ตู้สินค้าญี่ปุ่นนี่แหละ แล้วก็เขาไปเจอดาบเนี่ยในในในล็อตที่คอนเทนเนอร์มาส่งเนี่ยอ่าไปเปิดตู้เนี่ย เขาได้ไอ้คาตานะเล่มนี้มาเขาก็โพสต์ขายอยู่นะ เขาก็โพสต์ขายอยู่ ประมาณวันที่ผมไปเจอโพสต์ไปสองวันแล้วนะ น่าจะประมาณสองวันละ ว่า ผมก็นึกว่าเขาขายไปแล้วผมก็ลองทักไปตอนสี่ห้าทุ่มนะ ก็ เขาก็บอกว่า มีคนหนึ่งจะซื้อ เงินเขาจะพร้อมสิ้นเดือน แต่ถ้าขายได้ก็ขายได้เลย อีกคนหนึ่ง ก็ บอกจะซื้อ แต่เงินจะพร้อมวันที่ยี่สิบผมจำได้วันที่ยี่สิบนะเขาบอกงี้นะ อ่าวันที่ยี่สิบ ถ้าขายได้ก่อนก็ขายได้เลยอ้าว ผมคืนนั้นผมก็จำได้เลยช่วงนั้นน้ำท่วมแม่สายช่วงเนี้ยของปีที่แล้วน้ำท่วมแม่สายนะ ผมก็ถามว่าแบบอ่าผมปิดเท่าไหร่นะผมก็ขอต่อรองราคาชักแม่น้ำทั้งห้าเนาะรถผมก็โดนน้ำท่วมเนาะผมบอกโอ้ยผมไม่มีตังค์อย่างนั้นอย่างนี้ตังค์ไม่เยอะ อ่าเขาก็ลดให้ <laughs> ลดให้ยอมลดเพราะความสงสารน้ำท่วมบ้านผมนะอ่า น้ำท่วมไม่ใช่ท่วมบ้านผมท่วมบ้านป้านะจำไม่ได้ตอนนั้นผมบอกว่าบ้านผมหรือบ้านป้านะต้องขออภัยด้วยผมหลอกนะผมไม่ได้หลอกมันท่วมรถผมจริงเอาป้ารถผมไปใช้บ้าน ไอ้ รถผมโดนท่วมมิดคันเลยมิดหลังคาเลยนะ รถปิกอัพ ก็ สุดท้ายก็ได้มา มารู้ทีหลังว่ามีพี่อีกคนหนึ่งซึ่งรู้จักกันเนี่ยรู้จักเลยว่า รู้จักถึงขั้นว่าพอผมได้มาเขาจะขอซื้อเลยว่าเอ้ยขอซื้อคู่นี้เลยได้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขาก็ทักคนขายคนนี้ไป คนขายเขาก็บอกว่า ติดจองอ่า ติดจองแต่คนขายไม่ได้บอกพี่คนนี้ว่า ไอคนที่จองบอกว่าถ้าขายได้ก็ขายไปเลยถ้าเขาพูดคำนี้ว่าถ้าขายได้ก็ขายไปเลยผมจะไม่ได้ดาบเล่มนี้มา เพราะว่าพี่คนนั้นเขาซื้อแน่นอนอ่าเพราะมันสวยมันสวยมากนะ อ่า ส่วนต่อมา อีกประมาณ เกือบสองอาทิตย์ คนขายคนนี้ก็ทักเข้ามาบอกว่า พี่มีดาบอีกเล่มหนึ่งมันมาคนละตู้อ่า มันมาคนละตู้ก็คือว่า เล่มนี้มากับตู้แรกอีกเล่มหนึ่งถูกแยกมา แต่เขาบอกว่ามันเหมือนของพี่เลยนะเขาก็ส่งรูปมาให้ดูเฮ้ยเหมือนจริงนั่นแสดงว่ามันเป็นคู่เดียวกันพอดาบญี่ปุ่นเนี่ย เวลามันแยกข้างบนเขาก็เรียกคาตานะ ข้างล่างเขาก็เรียกว่าดาบวากิซาชินะ แต่พอมันเข้าคู่กัน เขาจะมีคำเรียกว่าไดโช นะ ไดโชนะเพราะญี่ปุ่นทุกคนนะซามูไรเขาก็จะมีดาบคู่พอดาบคู่อยู่คู่กันเขาจะเรียกรวมๆว่าไดโชนะครับเป็นภาษาเรียกของดาบคาตานะคู่นะครับ ซึ่ง ไดโชแท้ๆเนี่ยซึ่งเป็นคู่กันเนี่ย ผมรู้จากพี่คนเขาบอกในไทยมันมีน้อยมากเขาเคยได้มาคู่หนึ่งนานแล้วนะเป็นพี่คนหนึ่ง อ่ารู้จักกันเนี่ยเขาเป็นนักสะสมรุ่นใหญ่เหมือนกันนะเขาก็บอกว่าเคยได้มาคู่หนึ่งแต่ แต่ขายนานแล้วขายไปเป็น โอ้เป็น น่าจะหลายแสนแสนกว่าสองแสนเนี่ยมั้งที่เขาขายเป็นคู่นั้นไปนะเพราะว่าการจะได้มาเป็นคู่มันหายากมากนะครับแล้วก็ถ้าซื้อปัจจุบันเนี่ย มัน มันเป็นการไม่ใช่คู่เดิมอ่ะไม่ใช่คู่แท้เราบอกอย่างนี้แล้วกันมันเป็นคู่คู่แบบมาจับคู่กันใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนี้อ่า ไอ้เล่มเล็กยังไม่จบเพราะว่า หลังจากที่เขาบอกว่ามันมีคู่กันอ่ะผมก็ถามอยู่ไหน ดาบมันข้ามไปฝั่งพม่าแล้วอ่ะ ตู้มันมาลงแม่สอดนะตู้แรกเนี่ยอยู่ชายแดนแม่สอดจังหวัดตากเสร็จแล้วปุ๊บ อีกเล่มหนึ่งอ่ะมันอาจจะมาพร้อมกันแต่เขามารู้ทีหลังสายเขาส่งอะไรมาให้ดูดาบมันถูกข้ามไปเมียวดีแล้ว อ่า แล้วผมก็ถามตามได้ไหมเขาก็บอกไม่แน่ต้องเช็คดูก่อนผมก็รีบให้เขาไปเช็คผ่านไป ใช้เวลาเช็ควันสองวันนี่แหละนะ เขาก็บอกอีกทีว่าเออมันอยู่มันอยู่ฝั่งพม่าฝั่งเมียวดีกำลังจะเข้าไปย่างกุ้งมั้งเนี่ยประมาณนี้แหละ ผมก็เลยโอ๊ยพี่ข้ามไปเอาให้หน่อยได้ไหม เอาเลยยังไงผมก็ซื้อข้ามไปเอาเลยอย่างนี้อ่ะมัน สุดท้ายเขาก็ เปิดปฏิบัติการเลย ข้ามแดนเลยข้ามประเทศเปิดปฏิบัติการข้ามประเทศเพื่อไปเอาดาบเล่มนี้กลับมา ซึ่ง <coughs> มันจะช้าไม่ได้ถ้าเรารู้ว่าอยู่ที่ใครนะเพราะว่า พม่าเขาก็เล่นเหมือนกันคนที่มีกระตังอ่ะ คือถ้ามันข้ามไปห่างจากเมวดีไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์จะได้กลับมาเพราะมันจะไปถึงย่างกุ้งและการกลับมามันเข้าไปพม่ามันไม่ใช่ง่ายพม่าช่วงปีที่แล้วก็ไม่ต่างช่วงนี้ก็ยังลบกันอยู่นะ ก็ นี่แหละตำนานการได้มาเล่มนี้ได้มาส่วนอีกเล่มเนี่ย ต้องปฏิบัติการข้ามน้ำข้ามทะเลเพราะฉะนั้นคู่นี้ มันมีความทรงจำที่ได้มาดาบแต่ละเล่มมันมีจุดเด่นต่างกันนะ บางเล่มมีแค่สวยเฉยๆแต่ไม่มีจุดเด่นไม่มี เรื่องให้จดจำ แต่บางเล่มอาจจะไม่สวยแต่มีเรื่องให้จดจำที่ผมเก็บนะมันมีเล่มหลายๆเล่มที่ไม่สวยแต่มันจดจำว่าเอ้ย อย่างดาบเล่มแรกมันก็ไม่ได้สวยอย่างเงี้ยอ่าผมก็จดจำไว้ผมยังเก็บไว้อยู่เลยอะไรประมาณนี้นะเอาไว้เตือนความจำเอาไว้เรามีความมันมีความหลังกับเขา คู่นี้ก็มีความหลัง หลังจากได้มามีเป็นสิบสิบคนที่ทักมาขอซื้อแต่ผมไม่ขายนะเพราะว่า มันโอกาสน้อยที่จะได้ไดโชคู่คู่แท้คู่เดิมๆเขาอะ แล้วปัจจุบันคนส่วนใหญ่ซื้อเขาก็ซื้อดาบยาวเขาไม่ซื้อดาบสั้นเพราะว่ายังไงอะ มัน มันด้วยความสั้นด้วยแหละ มันสั้นมันก็ มันไม่เท่เอางี้ดีกว่าเอาคำง่ายๆแบบนี้คำบ้านๆแบบนี้ ดาบสั้นมันไม่เท่ถ้าดาบยาวอืม แต่เมื่อมีดาบยาวดาบสั้นตัวไหนเขาก็มาวางคู่กันให้มันดูสมบูรณ์ก็ประมาณนั้น นะครับ ส่วน เหตุผลที่ว่าทำไมมากับตู้ญี่ปุ่นนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะ เราต้อง มองบริบทไอ้ ต่างประเทศเนาะอ่ะ ญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็น สังคมที่มันเจริญกว่าไทยแล้วนะ คือตามชนบทเนี่ย หรือตามบ้านทั่วไปอย่างเงี้ยนอกเมืองหรือชานเมืองแล้วไม่ใช่ชนบทแล้วกันชานเมืองอะไรเงี้ย คือเขาก็มีการซื้อขายบ้านบางทีตระกูลนี้ไม่มีคนสืบทอดหรือว่าลูกหลานเขาไม่อยากได้อยู่บ้านหลังนี้เขาก็ขายไป ก็ตัวอย่างเหมือนง่ายๆนะคนคนอยู่ต่างจังหวัดจะรู้ว่าเอ้ย บ้านก็จะเริ่มร้างเพราะว่า คน ปัจจุบันยุคใหม่เนี่ย ไม่เหมือนยุคโบราณยุคโบราณเขาจะมีลูกเยอะนะครับ ยุคโบราณเขามีลูกเยอะก็คือมีลูกหลายคนก็อย่างยายผมก็มีลูกตั้งเก้าคนนี่ไงอ่า นั่นแหละ ส่วนคนยุคใหม่เนี่ยก็จะมีลูกไม่กี่คนนั่นแสดงว่า อย่างมีเก้าคนเนี่ยอย่างยายผมมีเก้าคนยังไงบ้านต้นตระกูลหรือที่ดินที่เขาซื้อในละแวกที่อยู่อาศัยเขาเนี่ย มันก็ต้องมีคนสืบทอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า พอมีลูกสองคนเนี่ยคนหนึ่งหรือสองคนเนี่ย แต่พอเขาเรียนจบเขาก็ไปทำงานในเมืองใหญ่ โอกาสน้อยมากที่เขาจะกลับมาอยู่บ้านเพราะว่าบางทีเขาก็ไปตั้งรกรากบางทีเขาก็ได้แฟนอยู่ทางนู้นเขาก็ไปซื้อบ้านซึ่งมันใกล้ที่ทำงาน บางที แก่ตัวมาเขาก็มาอยู่ไม่ไหวเพราะเขาชินกับสังคมในเมืองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเป็น ลูกผู้หญิงอ่า ก็ไปแต่งงานก็ได้สามีก็อาจจะไปอยู่บ้านสามีแล้วก็ พอ สมบัติเก่าๆเขาก็ขายก็เป็นเหตุผลที่ ของญี่ปุ่นมือสองพวกเนี้ยมันทะลักมาบ้านเราอ่าบางทีซื้อบ้านขายบ้านอะไรประเภทนี้อ่า ก็ทะลักยังไงอย่างเช่นยกตัวอย่างดาบคู่นี้ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะต้องอยู่บ้านใครสักหลังหนึ่งนะ แล้วเขาก็ขายบ้านหลังนั้นนะพอขายบ้านหลังนั้นอ่ะ พอขายบ้านหลังนั้นปุ๊บ ญี่ปุ่นเขาจะมีอย่างนี้เขาจะมีบริษัทรับจัดการก็คือว่าเอ้ยคุณขายบ้านใช่ไหมอ่า ก็มันก็มีทีมงานไม่รู้จะถูกจ้างโดยคนขายหรือคนซื้อว่า คุณเข้าไปเคลียร์บ้านให้หน่อย จะรื้อหรือจะเคลียร์เพื่อรีโนเวทอันนี้เราก็ไม่รู้เหตุผลทั้งสองอย่างแต่เหตุผลของทั้งสองอย่างเนี่ยก็ต้องขนของข้างในออกมาซึ่ง ของข้างในเนี่ย ญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศที่ประเภทที่ว่า เขาขายว่าเขาก็ไม่ได้ยึดติดว่าของเขาจะต้องเอากลับมาหมดทุกอย่างไม่เหมือนคนไทยบางทีของอะไรใช้ได้เขาเก็บไว้แต่ที่นู่นน่ะ บางคนอาจจะเก็บแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาไม่เก็บนะพอเขาไม่เก็บปุ๊บ เขาก็ให้บริษัทนี้จัดการไว้บริษัทนี้ก็จะมาจัดการขนของทุกอย่างที่มีค่า ที่พอมีค่าได้ ยัดลงตู้เทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์ ส่งประมูลขายมาทางไทยอ่าหรือประเทศไหนที่ต้องการของพวกนี้ ซึ่งใครเคยเข้าร้านญี่ปุ่นมือสองจะรู้ว่า ในร้านญี่ปุ่นมือสองมันจะมีของใช้ดีๆทั้งนั้นก็มันมาจากบ้านพวกนี้แหละเขาบ้านเก่าที่เขารื้อเขาอะไรเขาขายที่ดินหรืออะไรยังไงเขาก็จะรื้อออก บริษัทพวกนี้เขาก็ไม่ได้มานั่งเวียนเวลานั่งแยกเพราะว่า เขาต้องแข่งกับเวลานะพอเขาไปรื้อออกเขาก็ยัดตู้แล้วก็ส่งขายเขาก็ได้เงินนะส่วนดาบพวกนี้ ความสำคัญของดาบพวกนี้มันอยู่มันอยู่ที่ใครเห็นค่า ถ้าอยู่กับผมผมผมเห็นค่าแล้วเพราะผมชอบ แต่บางคนอ่ะให้ฟรียังไม่เอาเลยดาบเล่มเป็นแสนให้ฟรีเขายังพูดเลยเอาไปทำอะไรเงี้ย ทำอะไรก็ไม่ได้เงี้ยนะ คือคนไม่ชอบอ่ะทำไงก็ไม่ชอบอ่าคนชอบเขาอาจจะเก็บไว้ในดูสารคดีญี่ปุ่นนะผมชอบเข้าไปดูนะ ไอ้พวกนักขัดดาบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหลือน้อยลงเรื่อยๆนักตีดาบช่างตีดาบเตาตีดาบแบบทามะฮากาเนะโบราณเงี้ย เหลือแค่ไม่กี่เตาเองในญี่ปุ่นซึ่งเมื่อก่อนมีเยอะมากนะ คือมันเริ่มจะไม่มีคนสืบสานแล้วก็ คนเขาก็ไม่ได้อินกับดาบญี่ปุ่นเพราะเขาไม่ได้สืบทอดกันมาว่าเอ้ยมันควรเป็นอะไรยังไงคุณควรเก็บไว้ไหมอย่างเงี้ยเหมือนในไทยเลย ที่ดาบที่พวกผมซื้อมาพวกเนี้ย ก็เริ่มต้นจากลูกหลานไม่เห็นค่ามันเลยถูก ถูกส่งมาถึงพวกผมในที่เห็นค่าของดาบพวกนี้ลักษณะเดียวกัน ก็คือชะตากรรมของดาบก็เหมือนกันนะทั้งญี่ปุ่นทั้งไทยก็ มันถูกเปลี่ยนมือจากคนที่ไม่เห็นค่ามาสู่พวกเราคนที่เห็นค่าของเขานะนี่แหละ การมาของดาบญี่ปุ่น หรือใครอยากได้ดาบญี่ปุ่นโบราณโดยที่ราคาย่อมเยาคุณก็ลองไปดูตู้ญี่ปุ่นดูนะไปสอบถามดูคนเขาลงตู้กันที่ไหนยังไงนะ ผมเคยเจอหลายหลายเล่มแต่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อนะเพราะว่า ตอนนั้นผมอยู่ชลบุรี แล้วร้านญี่ปุ่นมือสองมันจะอยู่พัทยาเยอะพอไปพัทยาก็ลองแวะเล่นแวะเล่นดูอะไรเงี้ยเจอเจอหลายเล่มแต่ ราคามันสูงเพราะอะไร เพราะพัทยามันเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะอ่าพอเป็นเมืองท่องเที่ยวปุ๊บเนี่ย ขายอะไรให้ฝรั่งไม่ต้องขายแพงดาบพวกนี้มันจะเล่นกับดาบฝรั่งกันเยอะฝรั่งเขาจะเล่นเยอะเขาก็จะขายในราคาที่สูง เพราะฉะนั้นสูงเนี่ยหมายถึงว่า มันก็สูงกว่า เกินกว่าที่เราจะ ไหวนะบางทีตอนนั้นอาจจะสูงมากจนกว่าที่ หรือข้อมูลองค์ประกอบความรู้เรายังไม่มีเราก็จดจำรายละเอียดไว้ในสมอง แล้วเราก็ไม่มั่นใจว่าควรซื้อไหมเพราะ บางทีเราไปแกะของเขามันก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยบางทีอาจจะมองไม่ขาดก็ได้หลายๆอย่างหลายๆเหตุผลก็ไม่ได้ซื้อมาปัจจัยหนึ่งก็ปัจจัยเรื่องราคาเนี่ยที่ทำให้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ โอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับดาบคู่นี้ไดโชคู่นี้นะครับ เนี่ยพอรวมกันแล้วเรียกว่าไดโชนะครับ นี่ไงเนี่ยมาดูใบลักษณะใบใกล้ๆนะ ก็ ไกลๆนี่ก็ยังจะเห็นเห็นฮาร์มอนอยู่เลย ผมมีดาบญี่ปุ่นอีกหลายเล่มนะ ผมมีอยู่ประมาณสิบกว่าเล่ม เดี๋ยวผมจะมาทิปทำคลิปดาบญี่ปุ่นให้ให้ชมกันอีกนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาเล่มไหนนะครับ อ่ะ นี่นะ นี่อันนี้เป็น วากิซาชิ สวยเหมือนกันนะ ก็ญี่ปุ่นสมบูรณ์ผมก็มีนะ แบบว่า โอ้โอ้ยเกือบพังเกือบพัง ญี่ปุ่นสมบูรณ์ อันนี้ก็อยู่ในชุดไอ คิราสยะนะ ใบนี้ก็คัดคัดเดิมมาจากญี่ปุ่นนะ อันนี้ฮาร์มอน ยังเดิมอยู่เลย ใบสวย เล่มนี้วากิซาชิ อันนี้ คิราสยะนะ ส่วนชุดที่ใส่ดาบญี่ปุ่นเนี่ยสีดำๆเมื่อกี้อันนี้เขาเรียกโคชิระเอะ เวลาออกรบเนี่ยเขาจะใช้โคชิระเอะส่วนเวลาเก็บดาบเขาจะใช้คิราสยะ เพราะอะไร เพราะคิราสยะเนี่ย มันทำมาจากไม้ อาจจะเป็นไม้เดียวกันก็ได้แต่ว่าข้อดีของชุดแบบนี้ คือเขาจะเก็บความชื้น ความชื้นจะไม่เข้ารักษาความชื้นมันเหมือนเป็นฉนวนนะ ก็ เวลาลงน้ำมันอะไรก็ใส่ชุดนี้ไว้แล้วเก็บ ส่วนเวลาจะออกรบก็ใส่ชุดนี้ นะ เวลาจะออกรบก็ใส่คิราสยะเฮ้ยโคชิระเอะนะชุดออกรบ นี่นะ อืม อ๋อมีความรู้นิดหน่อยนะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร สวัสดีครับ